โชคดีมีความสุข ค้าขายร่ำรวย แทงหวยก็ขอให้ถูกรางวัลและเลขท้ายสามตัวสองตัวกันทุกคน ขอบารมีหลวงพ่อวัดไร่ขิงปกปักรักษาทุกท่านให้พ้นภัย ให้ปราศจากโรคร้ายและภัยทั้งปวงด้วยเถิดสาธุ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้านนั่งขายขนม เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ครับ ช่วงกลางวันในซอยเงียบเหงามากไม่มีคนอยู่บ้าน เย็นๆแล้วถึงจะมีคนกลับมาจากทำงานและโรงเรียน ผมเหงาๆก็ถ่ายคลิป ลงเฟซลงไลน์เล่น ขอโทษด้วยนะครับหากทำให้รำคาญ